Welcome to Reviewfinland Bypaen.
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้เปลี่ยนมาเก็บเห็ด Männynherkutatti ขึ้นอยู่กับต้นคริสต์มาสแดงนะคะ พันธุ์ใหญ่ค่ะได้น้ำหนักพร้อมกำลังขึ้นหลาย ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ดอกสวยหญ้ามอสนะคะ อันนี้เป็นเกรดสองวันนี้ เราหาเอาแต่เกรดหนึ่งเนาะแพนว่า อันนี้เป็นเกรดหนึ่งแน่นอน ดอกใหญ่มาก ข้างๆกัน อันนี้ก็เป็นเกรดสองวันนี้ โอ้ อันนี้เกรดหนึ่งค่ะ ดอกใหญ่มากเลย เห็ดอันนี้มันจะน้ำหนักดีนะคะ ดีกว่าพันธุ์คริสต์มาสดำ ก็ต้นสนดำ พันธุ์ธรรมดาที่แพนออกไปหลายคลิปอันนั้นนะคะ อันนี้สองดาวค่ะ ขายไม่ได้ แพนเก็บขายนะคะ อู้หู ตรงโน้นอีกค่ะ อ้าว ดอกนี้อีก ไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็แก่แล้ว เดี๋ยวไปหาเกรดหนึ่งกันดีกว่า ขออนุญาตเดินผ่านนะคะ แพนจะไม่งัดให้ดูทุกดอก เราไปหาเกรดหนึ่งแล้วเราค่อยงัดกันค่ะ ต้องตัดขาก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อ พันธุ์นี้มันจะทำความสะอาดง่าย มันสีลื่นๆ มันมัน ต้นคริสต์มาสแดง ดอกนัก กินคริสต์มาสหอม หอมคือกินมดดำมดแดงค่ะ กินต้นสนแดง มันมัน คริสต์มาสแดง เห็ดผึ้งต่อย บางคนก็เอิ่นเห็ดผึ้งใหญ่ แล้วแต่ผู้ใดที่ตั้งชื่อตลาดให้มันค่ะ มันก็ดอกใหญ่ ดอกงามพร้อม หอมหอมแซ่บนะคะ อร่อยสามดาว แผ่นสิเก็บเร็วนะคะ แผ่นสิเก็บเร็วจักหน่อย สิบลี่ล่าหลายค่ะ ว่าไปต่อค่ะผัดมาพ่ออันนี้ค่ะ อยู่ทางหลังนี่พร้อมเกรดหนึ่ง เกือบมันผ่านมันเดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะให้มันได้เยอะๆก่อน เจออีกแล้วใกล้ๆกันอันนี้ เกรดหนึ่ง ดอกมันสิแน่นค่ะ ทำความสะอาดก็ง่าย โอ้ยเกรดหนึ่งและยังมีลูกเขาอีกนะคะดอกเล็ก เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เอาไว้เก็บพรุ่งนี้ดอกเล็กมันมาเจอดอกนี้อีกเกรด เอ สวยมากๆเลยค่ะ งามหลาย
กล้องมันเห็นอยู่ก็เลยถอนปันพี่น้องเบิ่งย้านขวัญอ่อน เดี๋ยวสิว่าอยู่ต่อหน้าอยู่ก็บ่ถอนให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ไม่ได้เกรดหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเกรดสอง เอาไปน้ำเนาะค่ะ ทองมันงามอยู่ อันนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะ คิดว่าเกรดสอง เป็นเกรดสามแล้ว ทางขวามือยังหลายค่ะ ดูขวามือนะคะทุกๆคนหญ้ามอสสวยๆชอบอากาศเย็นเห็ดชนิดนี้ อันนี้ไม่ได้ ดอกนี้น่าจะเป็นเกรดหนึ่ง สอง เกรดสอง ที่วางวันนี้ก็คือไม่เอานะคะ เป็นเกรดสองเกรดสามแล้ว เก็บบ่ทันมันก็เน่าทิ่มเต็มป่านี่ ฝากโน้นก็มีค่ะ เดี๋ยวลอดไม้ไปเอา โอ้ยขา เกรดหนึ่ง งามหลายค่ะทองมัน ตะกร้าสองใบวันนี้ วางไว้ก่อน ด้านหน้าอีก
โอ้ย หลายโพดโพบักโมบักแตง ตื่นเต้นพี่น้อง
ดอกใหญ่เห็ดพันธุ์
เกรดสองไม่เอาไปด้วย หนักตะกร้า ราคาถูก สโลแกน เก็บเอาแต่เกรดหนึ่งนะคะ
คันเก็บหมู่บ้านนี้ได้เป็นเกรดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เกรดสอง มาเอาเกรดหนึ่งดอกนี้ค่ะ ขวามืออีก อันนี้น่าจะเป็นเกรดสอง แม่นอีหลี วางไว้อันนี้ก็คือบ่เอาไปนะคะมือหนึ่งถอนเนาะ มันก็ถือตะกร้ามาน้ำบ่ได้ กล่องมันกะวูบวาบวูบวาบพร้อมพี่น้อง อันนี้เกรดหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสาหร่าย สาหร่ายธรรมชาติ กินได้นะคะ สาหร่าย ดอกนี่ก็เท่าแล้วค่ะ ดอกข้างหน้า เนี่ยค่ะ อันนี้ได้ เกรดหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเอาตะกร้านะคะ เดี๋ยวแพนตัดขาให้ดู อันนี้เกรดสอง ดอกนี่เกรดหนึ่ง บ่ได้เกรดสองค่ะ อยู่ในหินนี่ค่ะ หญ้ามอสอันนี้มันปกคลุมหินนะคะ เขาจะเกิดหลังเห็ดผึ้งธรรมดา หนึ่งสัปดาห์ บางปีก็ สิบมือค่ะ หรือว่า มันก็ตามหลังอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันอาจสีสาหรือว่าเร็ว กว่าสิบมือก็ได้ขึ้นอยู่กับอากาศนะพี่น้อง Männynherkutatti มันสิขึ้นตามหลังเห็ดอู้สีตัดตีอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสิบมือแล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่แต่ละปี อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ มันดอกใหญ่ ออกเป็น คันออกก็ออกพร้อมกัน ดอกนักพร้อมค่ะ แพนมักยางเก็บเห็ดอันนี้เพราะว่า มันยางสบายค่ะ
เห็ดพันธุ์นี่มันสิได้น้ำหนักดีกว่าพันธุ์ธรรมดานะคะ มันสิเกิดกับต้นสนแดง อากาศเย็นๆ หญ้ามอสปกคลุมหิน ย่างสำบาย อากาศโล่งถ่ายเทดีพร้อมค่ะ ใหญ่เร็ว เฒ่าเร็ว ออกเป็นกลุ่มเป็นหมู่ ได้น้ำหนักดีนะคะ นี่แพนมากมักย่างเก็บเห็ดนี่ งามแล้วค่ะ ตัดม้วนม้วนพี่น้อง ทำความสะอาดง่ายค่ะ แผ่นมัก จวดจวด เนื้อมันแน่นกรอบ ทำความสะอาดง่ายง่ายพี่น้อง แล้วเร็ว หนักซึกๆนะคะ
ตัดให้เบิ่งสามดอกนะคะ วันนี้ลมเบาๆ สิบหก องศา พยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกเม็ดหนึ่งว่าสั่น แต่ว่าบ่มี แต่ว่ามัน อาจสิตกช่วงบ่ายๆก็ได้
สะอาดแล้วค่ะซ้ำนี่
มีแต่ดอกงามๆ โอ้ สามดอก ปึ๊บ สวยมากๆเลย เจออีกแล้ว มีแต่ดอกงามๆ เกรดหนึ่ง ปิดรูไว้หน่อย ดอกนี้ก็เป็นเกรดสองแล้วอ้าวดอกนี้อยู่ใต้หญ้า เกรดหนึ่ง สวยมากๆเลย มาพอเห็ดไข่ ดอกใหญ่ตามหญ้าฟูก วันนี้แพนไม่เอาไปนะคะ ถ่ายให้ดู เดี๋ยววันหน้าจะพามาเก็บค่ะ จุดประสงค์ของเราก็คือเห็ดอันนี้ เกรดสองแล้ว โอ้ยดอกใหญ่ค่ะ
ดอกใหญ่อวบ หนักหนัก เบิดคำสิเว้าพี่น้องงามหลาย
ดอกใหญ่ๆ เกรดสองไม่เอาค่ะ ดอกใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็นเกรดสองแล้ว ด้านหน้า โอ้ยขา ขาอ้วนงามแท้ มันงามหลายค่ะ ขออ่างเด้อ ดอกนี้ไม่เอานะคะ มันแก่แล้ว สองดอก อันนี้ดอกตูม อันนั้นเห็ดดิน เอาดอกนี้ อันนี้ดอกตูม
อันดอกบานๆพวกเฮาบ่ต้องงัดเนาะพี่น้อง สายตากวาดหาเอาแต่เกรดหนึ่งค่ะ ปล่อยให้เน่าทิ่มตามธรรมชาติ
เกรดสองไหม
Okay.
ขา เกรดสองกว่าๆอันนี้ก็แก่แล้วเจอเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งกว่าๆอันนี้เกรดสองอ๋อมีลูกมันด้วย ลูกมัน อึ๊บ โอ้ยขอประทานอภัยค่ะ โอ้อันนี้บานหมดแล้ว หญ้ามอสปกคลุมด้วยหิน ต้นคริสต์มาสแดง อันนี้เกรด เอ เกรดสอง อันนี้ก็บานแล้ว อันนี้แก่แล้ว อันนี้เกรด เอ เอี่ยวหน้าเอี่ยวหลังก็พอ เฮ็ดหลายหลายค่ะมื้อนี้แต่ว่าต้องพักตัดขาก่อนนะคะ
เห็ดพันธุ์นี้ตัดขาม้วนม้วนเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ ตัดสำบายค่ะ ย่างก็สำบายพร้อม ต้นสนแดง ป่าอุดมสมบูรณ์ ดอกเห็ดใหญ่หนัก ทำความสะอาดเร็ว เอฟ ซี ก็ขอมาว่าตัดขาเห็ดให้เบิ่งแหน่หลายๆดอกว่าซั่น เดี๋ยวคันมีเวลาแพนสิแยกคลิปเก็บ แล้วก็ตัดขาไปพร้อม อันนี้คือสไตล์ธรรมดา ธรรมชาติเนาะพี่น้อง ผู้เฒ่าหลายคนก็ขอมาว่า มักย่างเก็บมันเปลี่ยนมุมมอง เห็นมุมมองไปเรื่อยๆค่ะบ่เบื่อ สิจัดไปให้หลายๆแบบหลายๆคน
ตัดให้ชมสามดอกค่ะ
เอาไปเทื่อละอย่างเนาะค่ะ เห็ดพันธุ์นี้นี่ย่างเก็บได้เร็ว ออกเป็นหมู่ เฒ่าเป็นหมู่ เฒ่าเร็วค่ะ เก็บทันกะทัน เก็บบ่ทันกะปล่อยเน่าคืนสู่ธรรมชาติ ได้น้ำหนักดีพร้อม เลือกเอาแต่เกรดหนึ่งเท่านั้น เกรดสองปล่อยทิ้ม
มันชื้นเนาะ มันก็เลยมีขี้ฝุ่นดำๆ ธรรมชาติ งามค่ะ เห็ดหน้าแหละ จุดประสงค์ของเราก็คือเห็ดผึ้งหวาน ขาเบลอเลย อึ๊บ เสียงงัด โอ้โห ดอกนี้ ใส่ตะกร้า
อันนี้ตะกร้าใบที่สอง ใบแรกนั่นเต็มไปแล้วค่ะ ถือตะกร้าสองใบนะคะ เข้าป่า
ฮึบ ได้อยู่ค่ะเกรดหนึ่งกว่า
ดอกนั่นลี้อยู่ใต้หญ้า
ๆอยู่ใต้หญ้า
บ่ได้ซ้ำค่ะ
อันนี้สองดอก เกรดสองแล้วค่ะ ถอนให้ดู เกรดสองทั้งคู่ ขออนุญาตไม่เอาไปค่ะพี่น้อง เฮ็ดหน้าแหละ แผ่นบ่เอาไปนะคะ เมื่อหน้าแผ่นสิผ้ามาเก็บ สามดาวกินได้ ดอกงามงาม เฮ็ดหน้าแหละ เท่าแล้ว มาเอาดอกตูม ลุ้นลุ้น เกรดหนึ่งบ่คะ ที่เก็บเอาแต่เกรดหนึ่งนี่ มันได้ราคาดี เพราะว่าเก็บไปขาย ว่าแม่นเก็บไปกินเนาะค่ะพี่น้อง คันเก็บไปกินกะ เลือกเอาแต่ดอกน้อยๆ
โอ้ เสียดายเกรดสองแล้ว
อืมสองดอก ดอกถัดไปก็มีนะคะ งัดให้ดูก่อน เกรดสองแล้วบ่เอาไปน้ำ โอ้ยขามาใหญ่แท้บัดที่นี่ ใหญ่อวบคัก สุดยอดเลยค่ะ
สองบ่เอาค่ะ
เกรดสอง เกรดหนึ่งกว่า
เอาไปนำ
วางไว้ หรือตะกร้าไปนำบ่ได้ค่ะ มันตาลายเนาะพี่น้อง มันบานเร็วค่ะ ย่างเก็บไปแล้ว ประมาณชั่วโมงกว่าๆย่างกลับคืนมากกับโพ ก็มีนะคะตอนไปใหม่ๆนี่คือเก็บไปเบิดแล้ว
ดอกตูมมัน
เห็ดอันนี้มันโพเร็วกว่าเห็ดเพิ่งธรรมดา
เฒ่าก็เร็วพร้อม มันขึ้นตามหญ้ามอดนี่
พันธุ์จัมโบ้ ดอกใหญ่ๆทั้งเบิด มันพันธุ์ใหญ่กว่าเห็ดเพิ่งอันต้นคริสต์มาสดำ ปลากะย่างง่าย ปลามันโล่งเนาะค่ะแดดมันเข้าถึง ตั้งกุกปุกเป๊กๆอยู่ แพ่นมาเก็บเห็ดเพิ่งพันธุ์นี่แหละ มันเป็นตะงั่น แพ่นนี่ตัดไปแล้วจักน้อยแล้ว บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ได้น้ำหนัก ทำความสะอาดง่าย มันมันมัน ความแสบสามดาวคือกันกับเห็ดเพิ่งอันที่เกิดอยู่ต้นสนดำ ภาษาฟินิชอันนั้น กู้สิตัตติ ภาษาฟินิชพันนี้ Männynherkutatti เกรดหนึ่งโลละสี่ยูโร เกรดสองโลละสองยูโรพี่น้อง ย่างเก็บพอ ออกกำลังกายค่ะ
แพ่นมักเห็ดพันธุ์นี่ มันทำความสะอาดง่าย จับกะเต็มไม้เต็มมือ ได้น้ำหนักดีดีพี่น้อง ดอกใหญ่คัก
คันอากาศมันยัง เหมาะสมกับมันอยู่มันก็ขึ้น สามสี่สุดพุละ จังสิไหว ตัดให้เบิ่งดอกสุดท้ายค่ะ
ต้องงัดขึ้นมาเบิ่งใต้ท้องมันจั่งสิรู้ว่าเป็นเกรดหยัง สิเก็บเอาแต่เกรดหนึ่งเท่านั้นนะคะ เกรดสองนี่คนเขาบ่อยากเก็บ ราคามันถูก
แก่แล้ว
ปล่อยให้มันเน่าคืนสู่ธรรมชาติค่ะ เห็ดหลายปานเห็ดขยะ เลือกเอาไปแต่เกรดหนึ่ง เกรดสองมันราคาถูก บ่พอค่าน้ำมันรถ เสียเวลาพร้อมค่ะ เลือกเอาแต่เกรดหนึ่งไปขายค่ะพี่น้อง
อันนี้แก่หรือยัง เกรดสอง
ย่างออกกำลังกายนำป่าได้ประโยชน์พร้อม ธรรมชาติบำบัดค่ะพี่น้อง
อันนี้เกรดสอง เกรดสอง
มันม่วน มันมีความสุขเด้อพี่น้องเก็บเห็ดธรรมชาติ
เกรดสาม
สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเห็ดพันธุ์นี่ มันมักขึ้นเป็นกลุ่ม เกรดหนึ่งเกรดสองสิเฒ่าไล่เลี่ยกัน
สองสามไม่เอาไปด้วยค่ะ เอาไปมันก็นักรถ มันกินน้ำมันซื่อๆเนาะพี่น้อง ขันเกตหนึ่ง ไก่เป็นสามสิบสี่สิบกิโล มันก็ได้อยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ เหลือไว้
พอได้ค่าน้ำมันรถเป็นทุนในมื้อต่อไปค่ะ
อ้าว นี่ไง โอ้ยต้องหาละเอียด สองดอกเลย สวยมากๆเลย ลายบ่คะพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้เก็บครึ่งชั่วโมงนะคะ ฝากขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ได้เฮ็ดหลายหลายมานมานเก็บครึ่งชั่วโมงมีแต่ดอกใหญ่ๆหญ้าฟูกก็มักอากาศเย็นนะคะ หญ้ามอสสดชื่น รีวิวธรรมชาติป่าเฮ็ดปันพี่น้องเบิ่งพร้อม สำหรับครึ่งชั่วโมงวันนี้ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะ แพนก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิป ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ทักทายด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่าน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกๆคน ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thanks for watching. See you on next video.